การย้ายทีมของนักฟุตบอลอาชีพถือว่าเป็นเรื่องปกติมาก เพราะว่าแต่ละคนก็หวังจะกอบโกยเงินรายได้ เมื่อคุณมีฝีเท้าที่เก่งและเป็นที่ต้องการ ทีมที่มีกำลังทรัพย์พร้อมจ่ายก็จะดึงตัวคุณเข้ามาสู่ทีมของเขา และตัวนักฟุตบอลเองก็สามารถเรียกร้องมูลค่าเพิ่มขึ้นได้จากทีมเหล่านั้นด้วย อาชีพนักฟุตบอลจึงถือเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มีมูลค่ามหาศาล เพราะว่าการเซ็นสัญญาแต่ละครั้งคุณสามารถมีรายรับเข้ากระเป๋า อยู่แบบสุขสบายไปได้อีกหลายปี หรือถ้าเป็นนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ก็คงจะมีกินมีใช้แทบจะตลอดทั้งชาติเลยก็ว่าได้ แต่ถ้าย้อนไปสมัยก่อน การย้ายทีมของนักฟุตบอลไม่ได้ง่ายแบบปัจจุบัน เพราะกว่าที่นักเตะจะทำการย้ายทีมหรือว่าเซ็นสัญญากับทีมใหม่ได้ สโมสรปัจจุบันและสโมสรใหม่จำเป็นจะต้องตกลงค่าตัวกันให้ได้เรียบร้อยสักก่อน แม้ว่าตัวนักเตะจะหมดสัญญาไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปเซ็นสัญญากับสโมสรใหม่ได้ นอกจากจะได้รับอนุญาตจากสโมสรเดิมเท่านั้น มันจึงเหมือนเป็นสัญญาทาสที่ผูกมัดนักเตะเอาไว้ กระทั่งมีกฎอยู่หนึ่งกฎที่พลิกโฉมระบบการย้ายทีมของวงการลูกหนังโลก กฎนั้นก็คือกฎบอสแมน และเราจะไปทำความรู้จักจุดกำเนิดของกฎบอสแมนกันว่ากฎที่ช่วยปลดปล่อยอิสรภาพของนักฟุตบอลมีที่มาที่ไปอย่างไร กฎบอสแมนคือกฎที่ทำให้นักฟุตบอลไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของสัญญาทาส มันทำให้นักฟุตบอลสามารถตัดสินใจเองได้ว่าเมื่อหมดสัญญาแล้ว จะต่อสัญญากับสโมสรเดิม หรือว่าเลือกเซ็นสัญญากับสโมสรใหม่ ชอนมาร์คบอสแมนคือผู้ที่ทำให้กฎบอสแมนเกิดขึ้นในวงการฟุตบอล ย้อนกลับไปเมื่อปี 1988 บอสแมนได้เซ็นสัญญากับสโมสร RFC Liège สโมสรในลีกดิวิชั่น 1 ของประเทศเบลเยียม หลังจากที่ทำผลงานได้ดี จึงเป็นที่สนใจของสโมสรอื่นๆ เมื่อบอสแมนหมดสัญญากับลีแอสในปี 1990 โดยสโมสรดันเคิร์กในฝรั่งเศส ได้ติดต่อเขาไปร่วมทีมภายใต้ข้อเสนอสัญญายืมตัว 1 ปี พร้อมกับค่าเหนื่อย 100,000 ฟรังก์เบลเยียมต่อเดือน บวกกับโบนัสอีก 900,000 ฟรังก์เบลเยียม ดันเคิร์กได้ตกลงกับลีแอสว่าจะมีการเซ็นสัญญาเป็นการชั่วคราว 1 ปี เป็นเงินทั้งสิ้น 1,200,000 ฟรังก์เบลเยียม และมีเงื่อนไขพิเศษคือสโมสรดันเคิร์กสามารถซื้อตัวบอสแมนไปร่วมทีมหลังหมดสัญญายืมตัว 1 ปีไปแล้ว โดยดันเคิร์กต้องจ่ายเงินเพิ่มให้อีก 4,800,000 ฟรังก์เบลเยียม การย้ายทีมของชอนมาร์คบอสแมนในตอนนั้นเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดี แต่ปรากฏว่าลีแอสกลับไม่ส่งใบสัญญาไปให้กับสมาคมฟุตบอลฝรั่งเศสตามกฎการย้ายทีม ที่ระบุเอาไว้ว่าต่างฝ่ายต่างต้องมีใบสัญญาของตัวเองด้วย เพราะลีแอสกังวลว่าดันเคิร์กจะไม่สามารถหาเงินมาจ่ายตามข้อกำหนดได้ เนื่องจากในตอนนั้นดันเคิร์กกำลังประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนัก จึงมีเพียงดันเคิร์กเท่านั้นที่ส่งใบสัญญาย้ายทีมไปให้กับสมาคมฟุตบอลฝรั่งเศส สุดท้ายแล้วมันส่งผลให้การย้ายทีมครั้งนี้ของชอนมาร์คบอสแมนต้องถูกยกเลิกไป นอกจากนั้นลีแอสยังโก่งค่าตัวบอสแมนมากกว่าค่าตัวที่สโมสรเคยซื้อมาถึง 8 เท่า มันทำให้ดังเคิร์กไม่พอใจเป็นอย่างมาก หลังจากที่การย้ายทีมล้มเหลวบอสแมนที่หมดสัญญาไปแล้ว ยังถูกลีแอสกดดันอย่างหนักด้วยการลดเงินค่าจ้างลงถึง 60% จากเดิมที่ได้ 120,000 ฟรังก์เบลเยียม ลดลงมาเหลือเพียง 30,000 ฟรังก์เบลเยียม ซึ่งนับเป็นเงินค่าจ้างในอัตราต่ำที่สุดในเบลเยียม ซึ่งสโมสรก็ให้เหตุผลเอาไว้ว่าบอสแมนไม่ได้เป็นผู้เล่นในทีมชุดใหญ่ของสโมสรอีกต่อไปแล้ว แน่นอนว่าชอนมาร์คบอสแมนต้องไม่พอใจอย่างมากที่ตนไม่ได้รับความเป็นธรรม จึงเริ่มเข้าสู่กระบวนการในการที่จะเรียกร้องสิทธิ์ที่เขาควรจะได้ เดือนมิถุนายนปี 1990 บอสแมนได้ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากสโมสรลีแอสและสมาคมฟุตบอลเบลเยียม ศาลเบลเยียมได้ตัดสินให้บอสแมนสามารถย้ายไปเล่นให้กับดันเคิร์กได้แบบไม่มีค่าตัว ถึงแม้ว่าสมาคมฟุตบอลเบลเยียมจะไม่เห็นด้วยกับคำตัดสิน จึงได้ยื่นอุทธรณ์แต่ก็ไม่สำเร็จ สุดท้ายศาลได้ตัดสินเด็ดขาด ให้เขามีสิทธิ์ย้ายทีมได้อย่างอิสระในเดือนพฤษภาคมปี 1991 ต่อมาในปี 1992 บอสแมนเดินทางกลับมาที่ประเทศเบลเยียมเพื่อจะรับเงินชดเชย แต่เขากลับถูกปฏิเสธการจ่ายเงินชดเชย จากกรณีที่ต้องตกเป็นนักเตะตกงาน บอสแมนจึงตัดสินใจเรียกร้องขอความเป็นธรรมอีกครั้ง โดยยื่นฟ้องต่อศาลของสหภาพยุโรปหรือว่า EU เพื่อเรียกร้องค่าเสียหายเป็นเงิน 1 ล้านดอลลาร์ เมื่อเดือนมิถุนายนปี 1995 ท้ายที่สุดทางสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่าได้ส่งจดหมายสนับสนุนการกระทำของบอสแมน และสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าก็เห็นด้วย ศาลสหภาพยุโรปได้ตัดสินให้บอสแมนเป็นผู้ชนะคดี โดยไม่อนุญาตให้มีการอุทธรณ์ใดๆอีกต่อไป จากเหตุการณ์ของชอนมาร์คบอสแมนจึงส่งผลต่อทำให้เกิดกฎการย้ายทีมรูปแบบใหม่ขึ้นมา โดยมีการตั้งชื่อว่ากฎบอสแมนเริ่มต้นใช้เมื่อปี 1995 นักฟุตบอลสามารถย้ายทีมได้อย่างอิสระทันทีเมื่อสัญญาหมดลง โดยไม่ต้องผ่านความเห็นชอบจากสโมสร รวมถึงนั่นคือความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของวงการฟุตบอล นี่คือที่มาของกฎการย้ายทีมแบบไร้ค่าตัว หรือว่ากฎบอสแมน หากแฟนฟุตบอลชอบคลิปนี้ก็สามารถเป็นกำลังใจให้กันได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์ รวมไปถึงกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับพวกเรา เพลย์เมกเกอร์ สร้างเรื่องปั้นเกม